ก็สวัสดีครับน้องๆ คลิปนี้อยู่กับช่องsonsanukเหมือนเดิมนะครับผม วันนี้เราอยู่ในเกม Roblox เหมือนเดิมนะครับผม ก่อนจะเข้าไปเล่นเกมนะครับคำถามที่น้องๆถามกันเยอะมากเลย พี่ครับ พี่ครับ พี่คะ map อะไรคะ map นะครับผม map ที่พี่เล่นนะครับทุกคลิปนะครับใต้คลิปนะครับลองดูดีๆ ลองกดดูจะมีลิงก์ให้เข้าไปเล่นใน map นั้นเลย กดปุ๊บเข้าไป map นั้นเลยเล่นได้เลย ไม่ต้องรออะไรเลย โอเคนะครับผมไปเราไปเล่นเกมกันเลย let's go ไปเลยรออะไรล่ะ เอ๊ะมาครับผมเราเข้ามาอยู่ในเกม Roblox กันแล้วนะครับผมก่อนอื่นก็หาเลือกด่านกันก่อนเลย ด่านอะไรดีล่ะ ฮะฉันว่าด่านนี้แหละ โอเคนะกระดานนี้แหละจริงๆด้วย ไปกันเลย let's go รออะไรล่ะ มาแล้วไอ้อ้วนอ้วนมาแล้วจ้าอ้วนบอกหมูมากด่านนี้ หมูมากของอ้วนแหละจะของใครล่ะอ้วนนำมาที่หนึ่งแล้วเฮ้ยอย่าแซงอ้วนนะอย่านะเฮ้ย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 อ้วนลัดก่อนแหละ อ้วนเห็นแล้วอ้วนเห็นทางแล้ว ข้างหน้านั่นแหละ ของอ้วนของอ้วนนั่นแหละมาแล้วครับอ้วนอ้วนโดดตรงนี้มุมเพื่อนมันไม่ติดอ๋อเสร็จพอยไม่เสร็จแล้วไปแล้วแหละ เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหอ้วนเกือบ เจ๋งมากเลยอ้วนอ้าวโอ้โหอ้วนลีลาดีมากอ้าว อ้าวอ๋อ เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยอ้วนคิดว่าตายแล้วนะฮะไปได้ต่ออีกโอ้โห จัดไปอย่าให้เสีย มาถึงกันที่หนึ่งเลยล่ะเท่จริงๆเลย มาจ้าด่าอะไรจ้า ฮะ ด่านนี้เลยล่ะฉันไม่เคยเล่นเลยแหละขอลองหน่อยละกันป๊าบ เราใจเย็นๆเพราะว่าเราไม่เคยเลยปึ๊บมันไปทางไหนได้บ้าง ชึบชึบ ระวังติดตรงนี้แหละนั่นไง ระวังติดตรงนี้แหละ ติด เหมือนว่าฉันจะเคยเล่นนิดๆหน่อยๆนะเฮ้ย หรือเปล่าจำไม่ได้แหละ ลองดูเฮ้ย เฮ้ย ฉันแพ้เพราะฉันติดหรือเปล่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเด็กๆเด็กๆอ๋อนี่แหละตรงนี้แหละ ไปแล้วไปแล้วแหละไปแล้วแหละ เฮ้ยอย่าฉันต้องที่หนึ่งไม่ได้sonsanukที่สามโอ้โหที่สามก็หล่อแล้วแหละหนึ่งในสามก็จ้าไปแล้ว บอกเลย ที่สามก็พอโอเค มันมากเลยแหละ ด่านอะไรครับเนี่ยต่อไปด่านมืดตื้อเหรอ มืดตื้อเลยด่านนี้ โอ้โหมืดตื้อเลยมืดตื้อทำไมมันมืดตื้อตื้อเธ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 อมืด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 ถอยหน่อยมาแล้วสนุกซ่ามาแล้วครับผมเฮ้ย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 ไปก่อนเลยฉันไม่ไปรัดหรอกฉันไปทางนี้ เฮ้ยโอ้โหเกือบแล้วไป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 สุดยัง สุดหรือยังไม่สุดหรือยังไง ไปทางนี้แล้วไงต่อ ไปเร็ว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 วิ่ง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 ขี้เฮ้ยวิ่งขี้เลยล่ะเฮ้ยแล้วเธอแอบทำไมอะฮะเฮ้ยเย้ ที่สองเฉย ที่สองก็ได้ไม่เป็นไรหรอก ฮะด่าอะไรก็ไม่รู้มืดตื้อทำไมมันมืดตื้อเดิมทำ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 เย่ มาต่อแล้วครับผมอ๋อด่าอะไรเนี่ย ฮะไปแล้วแหละไม่รู้หรอกอ๋ออ๋อจะเลยทุกทีเลย เลยทุกทีเลยโอ้โหยากนะเนี่ยยากอยู่นะโอ้โห โอ้โห เฮ้ยเลยโธ อะไรวะฮะ กดเลยแล้วแหละไม่สนใจแล้วแหละไปรัวๆแซงเลยมาที่หลังก็แซงได้มาที่หลังก็แซงได้แซงแล้วแหละไม่สนใจหรอก แซงหมดแหละอ้วนบอกอ้วนบอกอ้วนบอกโอ้โหอ้วนโอ้แล้วใหม่เลยอ่ะโอ้โห ได้งั้นเราก็กดอย่างเดียวเลยเดินหน้ากดกระโดดเดินหน้ากระโดดเดินหน้ากระโดดอย่างเดียวแล้วไม่ต้องอะไรทั้งนั้นเดินหน้ากระโดดเดินหน้ากระโดดครับเดินหน้ากระโดดเดินหน้ากระโดดอย่างเดียว ไม่มีผ่อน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 อย่างเดียวจริงๆอ๋ออันนี้ล่ะ อ๋อคือไม่ต้องกดอะไรทั้งนั้นเลยครับผมเดินหน้ากระโดดเดินหน้ากระโดด <laughs> ด่าอะไรครับเนี่ยไม่เคยเล่นเหมือนกัน ไปแล้วแหละไม่รู้หรอกไปแล้วแหละ ไปแล้วแหละถ่ายได้ถ่ายได้แต่ดีนะอ้วนตั้งสติหน่อยมีสมาธินิดนึง ฮะครับปั๊บปั๊บปั๊บวิ่งอย่างเดียวอย่าไปกระโดดมั่วนะ โอ้โห โอ้โห ฮะเฮ้ยฉันตรงนี้หนึ่งดิเฮ้ยแสงเฉยๆเลยไม่เป็นไรหรอกที่สองก็จับ <laughs> ฮ่าแท้จังเลย ด่านนี้แหละของอ้วนแหละด่านนี้เอาแล้ว อ้วนออกตัวแล้วแหละไปแล้วแหละไปแล้วแหละเธอได้เธอได้เธอได้ทำทำเธอดำดำแท้โอ้ย ไอ้ เฮ้ย ฮะเฮ้ยอย่านะเฮ้ยอย่านะอย่าอย่ามันต้องของอ้วนอย่าอย่าเฮ้ยเฮ้ย set point เฮ้ยของอ้วนเฮ้ยผู้หญิงหัวทองอย่าผู้หญิงหัวทองถอยถอยถอย เฮ้ยเบียดเบียดเบียดไปแล้วแหละไปแล้วแหละไปแล้วแหละ checkpoint เฮ้ยอ้วนอ้วนโอ้ อ้วนตกมามืดโอ้น้องๆ ดูดิดูอ้วนดิ กองอ้วนนะ โอ้อะไรอ่ะ กองอ้วนกันนะเห็นไหมอ่ะเกิดอะไรขึ้นอุบัติเหตุจ้าไม่เป็นไรที่สามก็ยังดีโอเค let's go <laughs> มาแล้วครับผมด่านหิมะครับผม ไปแล้วแหละอ้วนแล้วแหละแต่งานเนี้ยอ้วน อ้วน น้องๆทำไมเวลาออกตัวทีไรนะอ้วนรู้สึกว่าอ้วนที่หนึ่งตลอดเลยเฮ้ยโอ้โหเกือบแล้วแหละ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 เกือบแล้วมาครับมาสิมาสิแล้วไงอ่ะแล้วไงอ่ะแล้วไงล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 ่ะมาสิมาสิอะไรเธออะไร อะไรเหมียวเงา <laughs> เหมียวเงาเบียดเบียดเบียดเหมียวเงาเบียด เบียดจ้ามาแล้วจ้าอ่าฮะ อ้วนแดงมาแล้วจ้าอ้วนแดงโอ้ยเกือบเกือบเกือบแล้วเย้ ฮ่าฮ่าฮ่า อ้วนพ่นไฟพูด <laughs> ด่านนี้แล้วล่ะ ด่านเดิมฉันก็ที่หนึ่งสิใช่ไหม ฮะ น้องๆเป็นไงบ้างน้องๆน้องๆทำอะไรจ้าน้องๆน้องพี่แซงก่อนละน้อง พี่แซงก่อนละน้องพี่แซงกันละน้องน้องน้องจ๋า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  โอ้โหที่สามเลย อ่าฮะฉันเองแหละด่านนี้ ฉันที่ไรชนะทุกที่แหละโอ้ด่านนี้ตาลายหน่อยมันมีสะท้อนฟ้ามาแล้วอ้วนที่หนึ่งทำไมออกตัวทีไรเราที่หนึ่งทุกที่เลยนะโอ้โหไม่อยากลุย <laughs> อ้วนบอกฉันมันสุดยอดอยู่แล้วสุดยอดเซียนในตำนานโกงเด็กนั่นเอง <laughs> มาแล้วครับผมน้องๆตามพี่มาเลยเฮ้ยมันเร็วกว่าฉันวะ นั่นแหละอ๋อฉันรู้แล้วฉันรู้แล้วทำไมถึงเร็วกว่าฉัน นี่ฉันมาต้องมาทางนี้แหละ อ่าฮะอ๋อดูทรงแล้วแหละนะ หมุนกลับหลังเข้าโอ้โหเท่อะมีหมุนกลับหลังเข้าเส้นชัยด้วยแหละ <laughs> เฮ้ยด่านอะไรครับเนี่ยมันเต๋อเฮ้ยด่านเมืองจีนเหรอ อ๋อฉันอยู่เมืองจีนอาจารย์ฟงหวินมาแล้ว ฟงหวินตลอดไปทางไหนฟงหวิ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 นเฮ้ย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 แกจะสู้กับฟงหวินได้ไงล่ะฮะ ฮะเฮ้ยอย่าแซงฟงหวินได้ไงฮะฮะอาจารย์ฟงหวินมาแล้วฟงหวิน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 เฮ้ยมันแซงเราได้ไงนั่นน่ะเฮ้ย ที่ห้าเฉย ก็เป็นไงบ้างครับน้องๆคลิปนี้ถ้าชอบใจก็อย่าลืมทำตามหน้าที่ของคุณดูนะครับผมและเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมโอเค let's go ไปกันแหละ